Toyota Fortuner นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวาง thule wingbar ขาจับตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ครับตัวคานมีกุญแจล็อกกันหายตัวกล่องมีกุญแจล็อกกันหายหมดนะครับ ตัวกล่องเปิดได้สองด้าน อ่าสีนะครับ เป็นเคฟล่านะครับตอนนี้ โอเคครับคาน คาน thule wing bar นะครับ เป็น อี โว ขาจับเจ็ดห้าสาม เรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ